สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาในโปรแกรม Xampp เมื่อเรา Start โมดูล MySQL ไม่ได้ หรือ Start ไปแล้วทำงานแต่สักพักหนึ่งหยุดทำงานแล้วมี Error อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพนะครับ มันจะมี Error ตรงนี้เกิดขึ้นตัวหนังสือสีแดง แล้วพอเราทำการกด Start MySQL เนี่ยมันทำงานสักครู่หนึ่งนะครับแล้วมันก็หยุดทำงาน แล้วก็แจ้งเตือนว่ามี Error ต่างๆ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Xampp เป็นเซิร์ฟเวอร์จำลองในการสร้างฐานข้อมูลในโปรแกรม phpMyAdmin แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ โปรแกรมบนเว็บหรือ WebApplication ต่างๆ เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆกันว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้เฉพาะหน้าได้ยังไง ในกรณีของ Error ตัวนี้นะครับ เวลาที่เรา Start Apache ได้ แต่ไม่สามารถ Start MySQL ได้เนี่ย มันจะทำให้หน้าเว็บของเราเนี่ย ที่ไปอยู่ในหน้าแสดง หน้า phpMyAdmin เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าโมดูล Apache กับ MySQL เนี่ยมันไม่ทำงาน ดังนั้นเราต้องแก้ปัญหานะครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาง่ายนิดเดียว ให้ทำตามในคลิปนี้ได้เลย เปิดไปที่ Windows Explorer ขึ้นมานะครับมาอยู่หน้า This พี ซี ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Drive C เมื่อเข้าไปที่ Drive C เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ของโปรแกรม Xampp นะครับ ถ้าท่านติดตั้งไว้ไดรฟ์อื่นก็ไปในไดรฟ์อื่นนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะติดตั้งโดยการไว้ในไดรฟ์ C นะครับ ตรงนี้เข้าไป เข้าไปเสร็จนะครับ ให้ไปค้นหาโฟลเดอร์นะครับที่มีชื่อว่า MySQL อย่างนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไป แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์ Backup ตัวนี้นะครับ เข้าไปเลย เมื่อเข้าไปเสร็จนะครับ ให้ทำการคลุมไฟล์โฟลเดอร์ทั้งหมดที่อยู่ใน Backup ตรงนี้ จะลากคลุมแบบนี้หรือจะกด Ctrl A ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ อ่ะคลุมเสร็จปั๊บ คลิกขวา Copy นะครับ หรือจะใช้วิธีการกด Ctrl C ก็ได้ แล้วก็กลับไปที่ โฟลเดอร์ MySQL อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Data ตัวนี้ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะต้องทำการวาง ไฟล์และโฟลเดอร์ที่เราคัดลอกมาจาก โฟลเดอร์ Backup เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คลิกขวา Paste มันจะถามว่าต้องการที่จะ Copy แล้วก็ทับตัวเก่าเลยไหมนะครับ เราก็ตอบว่า replace this file the destination นะครับ ก็จะเป็นการคัดลอกชุดคำสั่งที่เรา Backup เอาไว้นะครับ มาไว้ในตัวที่เป็นตัวใช้งานปัจจุบัน อ่ะ เพียงเท่านี้ แล้วเราลองกลับมาทำการ Start นะครับ ตัวโมดูล MySQL อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ลองกด Start นะครับ เมื่อกด Start แล้วนะครับ ปรากฏว่า MySQL นะครับ มี พี ไอ ดี แล้วก็มี Port แล้วก็ขึ้นสถานะ Stop ซึ่งสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ไม่เชื่อเราลองกดที่ปุ่ม Admin อีกครั้งนะครับ เพื่อไปยังหน้าโปรแกรม phpMyAdmin ก็ได้นะครับ คลิกเข้ามา เนี่ยครับ จะสามารถใช้งานโปรแกรม phpMyAdmin ของ Xampp ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่มัน Error ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดู พอ refresh ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็จะเห็นว่าวิธีการแก้ไขปัญหานี้ง่ายนิดเดียว ใครมีวิธีการอื่นๆ ก็ลองมาแชร์กันได้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ